วัสดีค่ะ <c oughs> บทที่สิบสามบทสวดภาหูมหากาภาหุสหัสมมภินิมมิตาสาวทันตังคลีเมกลังอุทิตาโครสเสนมารังฐานาทิธรรม มังวิธีนาชิตวามนินโทตันเตชะสาพวัตตุเตเจยมังคลานีมามาราติเรกมาพิกชิิยุชิมิตาสัพพารัตติงโครัมปนาลวะคะมากมาทัตทยคกะกันที่สุทันตวะ วิธีนาจิตววมนินโทตันเตชสาพราะวตุทเตชยมังคลานีนาราคิลิงคาชาวารางอติมาตวัตถุตังทาวักมกิจักกรมสนีวัสสุทารุนันตัง เมตํัมภูเซกาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตเชยมังคลานิอุกิตักัาตะมติหัตถาสุธารุนันตังทวันติโยเชนอาปัง กุลิมาลวันตังอิติปิสังขตะมโนสิทวามนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตเชยมังคลานีกัตตวานากัตกมุมทารังอิวะคับิยา จินใจหัตถวัชนาชนะก,กายามาเชสันเตนะโสมาวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตตเตเฉยมังคลานีสัจจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุง ว่าทัพิโรปิตมะนังอติอันทะปูตังปัญญาปฏิปัชหาลยโตชิตวามุนินโตตันเตชะสาภาวะตุเตสยมังคลานีนันโทปนาพุชาคังวิพุทังมหิดทิง อุตเตนะเทราปุชเคนะถ้าม,มาไปยันโตอิตุประเทศวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชัยมังคลานิทุกขหาทิพิชุชเคนะสุธาธาหัตทั้ง พรำม,มังวิสุทธิชุติมิตรที่พกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยมังคลานิเอตติพุทธาชัยมังคลาอัตถาทายโย ว่าจนโนทีนาทีเนสารเตมัตันทีฮิตวานันเนกวิวิธานิจุปทวานิโมกขังสุขังอธิกะเมยานโรสปัญโยมหาการุนีนโนนาทโทหิตาอายะ สัพพานนินางปูเรตวาตารามีสัพพะโตสโพธิมุตนะเอเตนะสัจวัชเชนะโหติตุโหตุเตชยามังคลังชยันโตโพทิยมูเลสกายานังนันทวัฒนโนเอวังตะวังวิชโย โฮหิชายัสสุชัยามังคะเลอัปปัลชิตวันลังเกสิงเซปตวีปกคะเลอภิสิภะสภาพุทธานังอคัปโตปโมทติสุนักตั้งสุมังคะลังสุปปาตังสุหุทิตะสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมาริสุ ปะทักิ variance, wie wie erman, die die, die ีนังกะยะกะมังว่าจักกะมังปะทักิีนังปะทักิีนังมโนกะมังปณิทิเตะตาปะทักิีนาปะทักิีนานิกัตตวาละพันตเตปะทักินเน ภวตุสัพพมังค์ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสถทีภววันตุเตภวตุสัพพมังค์ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสัทธาสถทีภววันตุเตภวตุสัพพมังค์ารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาสถทีภวันตุเต